เที่ยวตลาดหลวงปู่ทวด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่เดียว อิ่มท้อง อิ่มบุญ อิ่มใจ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศและคนไทยที่อยู่ในอีก 150 ประเทศทั่วโลก เข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ ทุกวันอาทิตย์ 11:05 น.ทางททบ 5 แห่งนี้กับเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทยที่คุณพลาดไม่ได้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยกับช่วงวิถีสี่ภาค วันนี้น้องน้ำทิพย์พิธีกรสาวสวยจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดไหนตามเธอไปเลยค่ะ
ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้ำทิพย์อยู่ที่นี่เลยค่ะ พุทธอุทยานมหาราช หรือหลายคนเรียกกันว่าตลาดหลวงปู่ทวดนั่นเองค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ เป็นอีกหนึ่งครั้งที่น้ำทิพย์รู้สึกตื่นเต้นที่ได้มาอยู่ในสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ เพราะที่แห่งนี้เคยเป็นเส้นทางการเดินทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จึงเป็นที่มาของชื่อพุทธอุทยานมหาราชนั่นเองค่ะ ที่แห่งนี้จึงได้มีรูปหล่อของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อเชิดชูคุณูปการอันอเนกอนันต์อีกด้วยค่ะ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของที่นี่คือ รูปปั้นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ที่มองเห็นแต่ไกล ริมถนนสายเอเชีย และยังมีรูปแกะสลักไอ้ไข่ศิษย์หลวงปู่ทวดอีกด้วยค่ะ สิ่งที่ห้ามพลาดเลยสำหรับคนชอบถ่ายรูป ต้องที่นี่เลยค่ะ พิพิธภัณฑ์สามมิติ หอศิลป์กรุงสยาม ที่แบ่งโซนไว้มากมาย และไฮไลท์นั่นก็คือ ภาพสามมิติ โดยจะมีภาพสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และที่ไม่เหมือนใครนั่นก็คือ เหตุการณ์สำคัญสงครามยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ
ปิดท้ายขอเอาใจสายกินกันที่ตลาดหลวงปู่ทวด ที่นี่เปิดบริการทุกวัน ด้านในจะมีอะไรบ้างนั้นตามน้ำทิพย์ไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำทิพย์จะมาลองเลี้ยงแป้งโรตีสายไหมดูนะคะ มาดูกันค่ะว่าน้ำทิพย์จะทำได้หรือเปล่าค่ะ เห็นคุณพี่เขาทำแล้วนะคะ ง่ายมากๆ เดี๋ยวน้ำทิพย์จะมาลองทำดูค่ะ อุ้ย อุ้ย
ตัวเองอาจจะแปะ
แบบนี้คือวิธีที่ผิดนะคะ ทุกคนแบบที่ถูกคือแบบคุณพี่เขาค่ะ คุณผู้ชมคะ ได้ของกินเต็มไม้เต็มมือกลับบ้าน แถมยังได้อิ่มบุญอิ่มใจ เรียกได้ว่ามาที่พุทธอุทยานมหาราชแห่งนี้ ครบครันพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาเยือนในวันหยุดสบายๆนี้ด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากอิ่มบุญอิ่มท้อง เก็บที่นี่ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ กลับไปพบกับพี่ปอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องน้ำทิพย์มากค่ะ และตอนนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาด พบกับเรื่องราวสุดประทับใจของแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสีภาคค่ะ